ครับ อันนี้ก็ปลูกพันธุ์อ้อยนะครับ เอาไว้เป็นปีหน้านะครับ โดยใช้ ริปเปอร์พรวนดินร่องอ้อยนะครับ กับรถไถฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ เดิมทีมันมีสี่ขานะครับ ผมถอดให้เหลือสองขานะครับ เพื่อให้ลากให้ลึกๆนะครับ นะครับ ก็พรวน ทั้งสอง แกนนะครับ ก็คือเรียกแกน X แกน Y นะครับ ก็คือ ล้วงล้วงขวางนะครับ แล้วก็ล้วงตัดนะครับ นะครับ ก็พรวนจนซุยนะครับ เสร็จจากนี้นะครับ ก็ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ อันนี้คือการเตรียมดินนะครับ งานแค่ไร่เดียวนะครับ เราหารถรับจ้างหรือรถเกษตรแปลงใหญ่หรือรถ ที่รับจ้างใหญ่ๆมาทำเขาก็คงจะไม่มานะครับ เพราะไม่คุ้มกับการย้ายรถเขานะครับ อันนี้คือทำด้วยตัวเองนะครับ ก็ลึกอยู่ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ โดยใช้สโลสามนะครับ เป็นตัวลากนะครับ